เออสั่นล่ะ สำบายดี
สามแล้วเนาะสี่เอาถุงใหญ่ก็นั่นแม่ เอาถุงใหญ่เลยรุ่นใหญ่เลยพอหนูสิเอา10ห่อ
โอ้สิพ่อใส่เลยลูก
แม่นบ่ มันจักห่อแล้วอีนั่น
อยากมาท่านอยู่เดียว
ซื้อข้าวเมาไปใส่ข้าวสากค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องจับใจใส่สวย สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้อง มาชมบรรยากาศในตลาด อันนี้ก๋อยเด้อพี่น้องเด้อก๋อย 5 6 7 8
ปล่อยใส่อะไรได้
9 10เอา10อันแล้ว บ่ได้แถมติพี่น้อง <laughs> เอา100อะค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะได้แถมถุงหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ คุณเมียเราดีใจเราใจดี <laughs> อะค่ะแม่ แต่ว่าหนูก็สิเอาวางไว้นี่แหละเดี๋ยวหนูสิมาเอาเด้ออย่าลืมเอิ้นหนูเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปจ่ายตลาดตั้งคุณก่อนนะคะเนาะ พี่น้องค่ะยายหลานพายางโอ้ยางเลาะเบิ่ง แนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปใส่ข้าวสากค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เงินให้เป็นประโยชน์ค่ะ <laughs> อันนี้ยังเนี่ย เออส้มปลาน้อยเออส้มปลาจอม อ๋อ อัตว่ากอยของหนูมีอยู่น่ะนะคันบ่มีหนูก็สิเอาอยู่แต่ว่าของหนูมีอยู่
สำคัญนะไม่หลาย
ค่ะแม่นแม่นค่ะ อันนี้บ่หยังดอกหนูสิเอาไปแจกพี่น้องนำ <laughs> เอาไปแจกพี่น้องพร้อมพ่อให้เขาเจ้าได้ อันนี้อีหยังนี่บักข้อ อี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 พี่น้องคะบักข้อ
ก็20 บาท
เฮ้ย เฮ็ด สิเอาบ่ล่ะเฮ้ยบักข้อ พี่น้องคะบักข้อถุงละ20 บาทพะนะ เอาบ่เอาดอกมาส่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไป เอาขนมทางคุณดีก่อนค่ะเนาะพี่น้องค่ะยายหลานพาพี่พาน้องชมตลาดเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อของ เอาแล้วค่ะ เอาปลานั่นแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งกบ ปิ้งกบ
ย่างสองหีบร้อย หีบเดียว 50 บาท
โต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 คือคักคือแน่แท้
กอก10 บาท
อุ้ยบักกอก10 บาทพี่น้อง
กอกมัดละ10 บาทเพื่อถุงก็10 บาท
แต่ โอ้หนูคือมีอยู่ล่ะเหรอ เดี๋ยวไปใส่หยังล่ะใส่ตำบักหุ่ง
นี่แม่แกมกันอยู่
10 บาท10 บาท
10 บาทเอาไปตำบักหุ่ง
หนูคือมีอยู่ว่ะ หนูก็อยากได้อยู่เด้ พอ ถั่วก็กำละ10
ตัวก็เอาไปตำ
โอ้ โอ้ยมันคือสมาคือคักแท้
มันบวบมันเก็บบวบพวกเขาเก็บมาเมื่อเช้านี่แหละอยู่นั่นที่นั่งนั่นบันโน้นเห็นไข่เขาเก็บมาเมื่อเช้านี้
อันหมู่งามๆบ่มีติแม่
นี่แค่นี้นี่ละปลอดสารดี
บ่ พี่น้องคะ
งามงามนี่แต่เขาฉีดยา
ปลอดสารพะนะเอา
เออเอาไปตำ
ซอยคุณยายก่อนนะ
จ้าจ้าโอ้ยขอบคุณหลาย
นี่เด้อค่ะซอยคุณยาย
จ้า
ค่ะ โอ้ยหนูสิวางไว้นี่หนูสิลืมบ่
จักแล้วเอาเรื่องมาจังเลย
<laughs> หนูย้านหนูลืม
กันบ่ลืมก็ฝากไว้ก็ได้อย่าแต่ลืมตัวเนาะ
เดี๋ยวหนูสิเอาไปใส่กันกับข้าวเม่าดอก
จ้าเอาไปว่างหมอง
เอาไปไว้
น้ำเพิ่นหมองคุณก็มีก็ไปว่างน้ำเพิ่นก็ได้
เอาไปไว้นำกันหนูสิลืมมันหลายอย่าง
จังบ่ลืม
แม่นค่ะ <laughs> เอามาไว้นำกันก่อนค่ะพี่น้องค่ะมันจั่งสิบ่ลืม <laughs> อีแม่อันเอาไว้นำเนี่ยค่ะเอาอัน
ขายของเบิ่งตัวถ้าอยู่บ่ได้ขายของ
เอาไว้นำกันกับอันว่าหั่นล่ะ จ้าหนูหาเที่ยหนูลืมซั่นดอก <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเอาการซื้อสิ่งซื้อของนะคะเนาะซื้อยายไว้แต่ถ่ายไว้ปานนี้ก็ยังสิลืมอยู่พี่น้อง ปลา ปลาบ่เอาดอกเอาส่ำนี้ก็พอ บักบวบนี่ค่ะเพิ่น นี่ค่ะ อู้บักทัน ทันบ้านเฮาก็สิมีอยู่ติเนาะ ยายหลานมาหาหยวนเอาแนวไปใส่อันกัน แนวไปใส่กะตานำเพิ่นพี่น้องค่ะ เออ ฝักละ แปดฝัก50 บาท แปดฝัก50มันแม่นอยู่บ่ ฝักละ10 บาทแปดฝัก50 บาท โอ้เดี๋ยวย่างมาเอา บ่ต้องเอาหลายเอาแบบนี้แล้ว
แม่เอ้ยอย่าว่า
ใกล้บ้านพี่น้องค่ะใกล้บ้านใกล้บ้านโอ้สุดยอด ผู้มักใกล้บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปจ้าจัดไป มาทางนี้เบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้
ปลาไก่ ทั่ว10 บาทจ้านั่น10 บาทนี่20 บาท 20 20จ้านี่ก็20
บัดนี้อันนี้แฮ่งหลายคักพี่น้องค่ะ ป๊าดเอานำคุณแม่นะ เอามันถืกคักถืกแน่ปานนั้นติ
บักถั่วอยู่บ้านกำกับกำใหญ่คือกัน 10 บาท
เนาะ วี
เพราะว่ามันคันเขาจะปลูกย้ายจะปลูกคือกันแหม
เออ
ออกพร้อมกัน
อันนี้ก็10 บาทคือกันล่ะติ
อันนั้น 10 บาทจ้า
เอาถุงมาใส่ให้ สอง สาม สี่ เอาผู้ละกำเด้อจ้าเด้อ กินข้าวนำกัน ห้า ห้า หกกำ 50 ได้ปะคะ
ได้จากของพี่สาว
โอ้ย
แล้วไปเอากุ้งขายแล้ว
จักกำแล้วอยู่หั่น
สามจ้า เราเฮ็ดมันนี่แล้วล่ะ ให้เราโลด เราหาเงินรักษาสมองเราอยู่ เป็นปลายประสาทสมองอักเสบ เป็นสโตรกสมอง
จักกำแล้ว
หกจ้า
หก เอาซ้ำนั่นก็พอละ เอาวางไว้นี่เลยจ้ะ
จ้า เอาให้หน่อย จ้า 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 ไม่เป็นไรหรอก มีแต่ว่าให้มาเอาอีก เรื่องเงินน่ะบ่มีปัญหา
จะลืมเอิ้นเด้อ หาเทื่อลืม
จ้า
เอาพี่น้องค่ะ ยายหลานยายถูกร้านเลยพี่น้องเอ้ย จักเป็นร้านใดเด้อบัดนี้ โอ้ย ของแท้พี่น้อง
50 บาทจ้ะ
เห็ดอยู่บ้านเฮาก็คือสิมีอยู่ดอกพี่น้องค่ะ ไป จานละ 50 บาทพี่น้องค่ะ จานละ 100 เด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด พุ่นของแท้ ได้เป็นกะต่า 10 บาทพี่น้อง
อันนั้นหน่อไม้ 20 จ้า
เอาอีหยังอีกกับพี่น้อง เอาขนมนะเปียง
ไปจ่ายเอง เจ้าเมียเราเตะเนี่ย เนี่ย ว่าไปถามหาเจ้า อีผมไปส่งกันเนี่ยมันละมานี่ล่ะ
จ้า จ้า มาถามหาอยู่บัดนี้
ข่อยว่าต้องเอาเจ้าสิย่างมาหาข่อย
พอดีเราไปหอก็เลยไปซื้อ
ได้เดี๋ยวกินเบอร์หนึ่งเจ้านั่นล่ะเมื่อวานนี่ไป เอาเลย เอาหยังเจ้า ป้าไม่ไหนเจ้าออกเจ้าบ่ฮู้เลย มันอยากเจ้ากินน่ะเจ้าได้
อยากได้ดักแด้นะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาดักแด้นำค่ะ ป๊าด บอกเลยว่าตลาดมื้อนี้มีตั้งแต่ของป่าแซ่บๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ของแท้ ของแท้ ใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยผู้มักกินเห็ดพี่น้องคะ ป๊าด พี่น้องคะพี่น้องคะเบิ่งอันนี้เบิ่งนี่นี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย นะคะ บอกเลยว่า จริงๆเลยนะคะ ผู้ใดมักปูปลาหน้าน้ำแมนเมิดพี่น้องคะ มีทุกสิ่งมีทุกอย่างนะคะ เออ โอ้ยอันนี้เพิ่นใส่เป็นชุดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องค่ะอันนี้เป็นชุดนะคะ รวมหมดสู่แนวสู่แนวจ้า
50 บาทเนี่ยได้หมดทุกอย่างเลย
อันนี้มี อันนี้
100เดียวจ้า
อ๋ออันนี้โลหนึ่งอีก โลหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสียเอาอันนี้น้ำ
อยู่เฮียนก็เป็นถาดพระเขาเป็นถาดละ300
นะคะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวบ่เอาก็เจ้าให้ล่ะ
<laughs>
หลายมือเหรอให้
เอาจัดมาค่ะจังสัน หึ เอาอีก
เอ้ยเอาถ้วยใหญ่ใส่กันเนาะ2 โลติ
จัด บ่เอาเป็นถุงแบบคือเมื่อกี้นี่แหมเอาชุดหนึ่งชุดละ20นั่นล่ะ เอาจั่งซี้ติ20
นี่แม่ฮี เนี่ย
<laughs> อันใหญ่ก็บ่เนาะ
อันใหญ่มันก็ลูกกินเอาอีกชุดหนึงติ
เอาสี่ชุด
เอ
เออถึงได้บอกว่าหั่น <laughs> แต่ให้อีพ่อไปส่งให้หนูหน่อยเด้อ
พ่อไม่อยู่
เอาเหรอ
เมียบ้านแล้ว
แม่มคือไปไวแท้ เอาเดี๋ยวหนูถือไปเองก็ได้ <laughs> ย่างหลายรอบบ่ <laughs> ติงตะดึงติง
โอ้
เห็นบ่มาทีเดียวคุ้มเลยเห็นบ่
แถมแถมแถมเด็
อ้าว
แถม
80 บาท 60 บาท 10 บาท 10 บาท
เอาวางไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้ย่างมาเอา จ้าพี่น้องคะเอาไปใส่ข้าวสาก <laughs> เอาอีหยังอีกอะพี่น้องคะเอาวางไว้นี่ล่ะ อันนี้เด้จั่งใดนี่จั่งใดนี่อีแม่
20 บาท
โอ้ เว้นซะอันนี้ดีแล้วโอเคละ พี่น้องคะ ยายหลานพาย่างพาชมเลยค่ะพี่น้อง ของแท้เด้อ ของแท้
หมูหวาน แซ่บเป็นหยัง
จั่งใดคะนี่
ได้หยังคะ ฮะ
จั่งใดคะนี่
ละ 100 ละ 100 100 100 หมด
อันนี้จัก
หกอัน
อันนี้หก
อันนี้ 13
เอาก็หมายถึง 100 บ่
แม่นเลย 13
อ๋อ มันก็หน่อยกว่ากันเนาะ เออ โอเค เอาอันนี้ล่ะค่ะ เอาอันนี้นำ หาของแปลกๆ นี่ล่ะ มันจะง่าย หาของแปลกๆ มันจะง่าย <laughs> บ่เอาคือเพิ่น
แซ่บเป็นหยัง
ค่ะ เอาไว้ใส่ พี่น้องคะ ได้ฮอดหมูหวานเด้อค่ะ ปีนี้นะคะ <laughs> ย่างต่อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายหลานสิไปเอาดักแด้นะ อยากได้ดักแด้นะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่ายายหลานสิเอาไปหมดบ่เท่านั้นล่ะ มันหลายอย่างแล้วนะคะพี่น้อง สุดยอดอีหลีแล้ว เอาอย่างละเล็กอย่างละน้อยค่ะพี่น้องค่ะ บ่เอาหลายเนาะ เพราะมันมีหลายแล้วนะคะ
เป็นไง เออ เออ เออ
มีดักแด้บ่เนาะ
จ้า หมดแล้ว 20 บาท
ค่ะ
20 บาท
อันหมดนี่ 20 บาท
อันนี้ล่ะเด้อ เออ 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 เออ
เอาเลย นี่สิแม่ เอาหมดติ
อ่ะแม่
เอาเลยค่ะ
แล้วก็ดักแด้บ่มีบ่ หนูว่าหนูอยากได้ดักแด้นั่นล่ะ
มันหมด
พี่น้อง
มื้อนี้เนี่ยขายดี
โอ้ แนวบ่ได้มา แนวบ่ได้มาเอาพันใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <laughs> บักไข่ผำ เอา อันนี้จังใดนี่ ขายจังใดนี่ ปลาแก้วนี่
ปลาแก้วโล มันบ่งามปานใด โลละ 60 บาท
เออ
เอาไปเฮ็ดส้มปลาน้อยได้อยู่
เอา
โอ้ หมกก็ได้อยู่
เออ เอาให้หนูนะ
นะ มันว่าบุญขอ เอาโลหนึ่งเหอะ
เอาโลหนึ่งก็ได้ค่ะ คันว่าบ่งามเนาะ
บุญข้าวสากแล้วจังสิมา
คันว่าบ่งามหนูก็บ่
เออ
เอาวางไว้นี่ก่อนเถอะ
จ้ะ เอานำโล 60
ค่ะ
มันมา 65 ขาย 70
โอ้
มันบ่งามก็เลย
จ้ะ
เอาไป
อร่อย
อยากขึ้นมาสร้างหัว
ค่ะ
อิหยังขาย
มีมันเทียนบ่
มันเทียนบ่มีพอ
เอากระแยงนี่นำ กำหนึ่ง ค่ะ เอากำหนึ่ง เอาไปใส่เบิดนี่ละเทื่อเดียว อีแม่คือ ใส่หนูบ่หรือเปล่า ผักกระเทิน
นี่ 20 บาทเนาะ
เออ เอาจ้ะ
เป็น 60 เป็น 70 เป็น 8 80 บาท แถมผัก ผักกระเนียง ผักกระเนียง
โอเคค่ะ จัดไปพี่น้องค่ะ
จัดไป
หนูสิไปแกงกับ <laughs> ตอนนี้ล่ะ
ค่ะ ย่าน้ำใส่แล้วแกงมาไข่ผำ
ค่ะ
หนูคนเอาน้ำใส่พากันสดเอาพะนะ
หนูบ่ใส่เกลือเด้อ
แกงมาไข่ผำเอาน้ำสดเอาพะนะ
แม่นบ่
เดี๋ยวนะอาจารย์ เป็น 80 บาท
80 บาทค่ะ
6 7 8
นี่ล่ะแนวใส่ แนวใส่ห่อข้าวค่ะพี่น้องค่ะ บักหอยบ่เอา
ไม่น้องเจ้าสิ 3 โลน่ะ โอ้ย อันเจ้าอยู่พุ่นได้
พี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆ เด้อค่ะเด้อนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะคะเนาะ ให้กับยายหลานนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอยเนาะค่ะเนาะ จับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งซื้อของพี่น้องเอ้ยนะคะ มาใส่ห่อข้าวนะคะ คนหลายๆ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ บายบาย เลิฟยู เลิฟยูค่ะ